จะเยอะ
ก็ส่วนใหญ่เห็นฝรั่งกินทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ ถ้าแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเป็นฝรั่ง
อันเนี้ยมีแจ็คอยู่คนเดียว
<laughs>
<laughs> ขายมานานยังครับ
สี่ปีกว่าแล้วค่ะ
สี่ปีกว่า อ่า แล้วธรรมดาขาย
เปิดเปิดปีแรกแล้วเปิดปีที่สองมาก็โควิดสองปี
อ่าฮะ แล้วแล้วถ้าขายตัวไหนดีครับ
ตัวแรมค่ะ
อ๋อ เนื้อแกะ
แล้วแกะขาย ยอดยอดขายอันดับหนึ่งของร้าน ฝรั่งเขาชอบกิน
เอ๊ะแล้วปอเปี๊ยะทอด ชอบกินอะไรที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนาะผมว่า
ปอเปี๊ยะทอดเป็นแบบเราไม่ได้ทำเองเราซื้อมาขาย
อ๋อ
ขายแบบว่า ยังไงอะให้มันมีเมนูเยอะๆหน่อย แต่ถ้าเป็นแกะเป็นเบอร์เกอร์เราไก่อย่างเงี้ยเราทำเอง
อ่าฮะ ทำไมแกะถูกกว่าทูน่า เพราะมันขายเยอะ
ใช่ ขายเยอะแบบว่า เราเน้นเน้นแกะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เออ it's okay
I think it is
thank you mister
อูวี
อ๋อ ก็คือเราก็มีตวงตวงด้วยใช่ไหมครับ ตวงไว้ก่อน
อันนี้ก็ไก่แล้วค่ะ
เอาเนื้อแรมกลับบ้านค่ะ เอาเนื้อแรมอย่างเดียวไม่ใส่อะไรสามร้อย
ใช่ สามร้อย แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อเราชั่งชั่งทุกออเดอร์
เอาแล้วทำไมผมปกติผมถ้าไปอยู่ใกล้ๆที่มันเตาย่างอย่างเงี้ยมันจะ มันจะร้อนกว่านี้
เราบังเราปิดตรงนี้
เราปิด นี่แหละคือคือประเด็น
เพราะถ้าไม่ปิดนี่คือร้อนมาก
อ่า
ลูกค้าชอบถาม
ถึงว่า
โอนให้แล้วนะคะ
ค่ะ เราก็เลยมีแต่เนื้อแกะค่ะเนื้อแกะที่แบบว่าเราใช้คนแต่ถ้าเป็นไก่เราจะทำแบบสไลด์ต่อวันหมายถึงว่าทำที่บ้านแล้วก็สไลด์ใส่ถุง แล้วก็
อ๋อ คือเตรียมเตรียมเตรียมไก่ว่าปิ้ง
หมด หมดทุก ที่บ้าน
ไอไอ
ทำที่บ้านย่างที่บ้านเพราะเราก็มีเครื่องที่บ้านเหมือนกัน
ไอปิ้งมาตั้งแต่ที่บ้านละ อ่า
แต่เราไม่ได้เอามาไว้ที่นี่เพราะว่า
ครับ
มันมันมันไม่สะดวก
อ่าฮะ
อ่า
ที่นี่ก็คือกินกินแลมแบบสด
ค่ะแต่ถ้าเป็นไก่เราก็จะทำมาจากที่บ้าน
ๆแล้วราคาขายถูกมากเลยครับเอ่อแลมนี่ถือว่าไอเคบับแลมนี่ร้อยห้าบาทนี่ถูกมากเลยนะ
ก็ มีฝรั่งคนนึงอ่ะเขาบอกว่าเขาซื้อที่ที่อ่ะ
กรุงเทพ
ไม่ แถวแถวเนี้ย walking อ่ะ
อ่า
ของตุรกีใช่ไหม
ผมว่าสามสามร้อยอ่ะยังต่ำอ่ะ
อุ้ยลูกค้าบอกว่าฉันซื้อ อ่าลูกค้าคนหนึ่งเขาไม่เคยกินแล้วเขามาซื้อแล้วเขาบอกว่าเขาเขาจ่ายเงินแล้วก็เดินไปแล้วนะแล้วเขากลับมาเอาทิปมาให้เขาบอกว่าฉันซื้อที่อื่นฉันกัดเข้าไปมีแต่ผักแต่ร้านเธอฉันกัดเข้าไปมีแต่เนื้อ
อ่ามีแต่เนื้อใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ผมกินนี่คือตอนที่ผม
ความรู้สึกเขาแบบ
ผมตอนแรกที่ผมสั่งนี่คือผมผมพยายามไม่ให้รู้ว่า เราเราจะเอาไปลง YouTube หรืออะไรเงี้ย
อ๋อค่ะไม่เราก็ให้อย่างนี้ประจำปกติของเราอยู่แล้ว
ก็ ผม เมื่อกี้ ถ่ายเห็นละเพราะว่าอ่าอะไรนะดูคนอื่นว่าลูกค้าคนอื่นก็โหให้เยอะมาก
ลูกค้ากลับมาเอาทิปมาให้คิดดูดิ <laughs> คือเขาจ่ายเขากินเขากินเขากัดเขา
กินคุ้มเลยอ่ะ
เออเจอแต่เนื้อร้านอื่นฉันเจอแต่ผัก
แล้วแล้วซอสเซิร์ชอะไรเงี้ยคือมันมันรสชาติโอเคเลยอ่ะคือคือใส่ไม่
ซอสบางตัวเราก็ทำ
ไม่ได้ว่านั่น
ใช่เราเราไม่ห่วงซอสด้วยเราก็ใส่แบบ
ครับ
อยู่ที่ลูกค้าชอบไม่ชอบ
ครับ
เอาเยอะไม่เอาเยอะสั่งได้ อย่างอย่าง อย่างที่คนเนี้ยแกมาประจำเดี๋ยวนี้แกมาเกือบทุกวันแกก็ไม่ใส่ซอสไม่เอาอะไรแกใส่แต่เกลือแต่บางคนก็แบบ
อ่า อ่าฮะ อ่า
เอาทุกซอสเอาเยอะๆเราก็ให้เราไม่นี่เพราะเราอยากให้ลูกค้า อร่อย
ครับ
มากินแล้วอร่อยเนาะก็กลับมาอีก
อันนี้คือเราเปิดมาทั้งหมด ห้าปีสี่ปีกว่า
สี่ปีกว่าค่ะ
ครับผมแล้วผลตอบรับของคนที่กินกินแล้วก็กลับมากินอีก
เปิด ใช่
นะครับอันนี้อยู่ตรงตรงไหนนะครับ ปากไอ ซอยซอยอะไรครับเนี่ย
เขา เออมันเป็นมันไม่มีซอยค่ะ มันเป็นหน้าโรงแรมคอนเอ่อนีโอคอนโด
อ่านีโอคอนโด
นีโอโฮเทลใช่
นีโอโฮเทลครับ
ตรงข้ามกับจอมเทียนคอมเพล็กซ์ค่ะ
อ่าฮะก็คือเราเลี้ยวเข้ามาจากแยกหนุมานเอ่อแยกอะไรนะผมไม่รู้เหมือนกันแต่แต่มีหนุมานอยู่ตรงเนี้ยอ่า
ใช่ค่ะ วงเวียนหนุมานใช่
เลี้ยวเข้ามาปุ๊บก็
เลี้ยวเข้ามาทางลงจอมเทียน
อ่าทางลงจอมเทียน
มันจะเป็นซอยอ่าฮะ
ซ้าย ซ้ายมือซอยแรก
ใช่ซอยแรกซ้ายมือ
เข้านีโอนีโอโฮเทล
นีโอโฮเทลใช่ค่ะ
ครับผม
ปากทางเลยทางเข้า
ครับ ก็
ก็เจอร้าน
เอ่อเบอร์เกอร์ก็มี
เบอร์เกอร์ก็มี เบอร์เกอร์เราก็ทำเองนะคะ
ฮอทดอกก็ด้วย
ฮอทดอกนี้อือฮึ
อ่าเฟรนช์ฟรายอีก
มี
อันนี้คือไปเรียนที่ไหนมาครับผมอยากรู้จริงๆถามนิดนึง
จากครอบครัว
ก็คือครอบครัวเป็นเป็นมีฝรั่งหรือว่าอย่างเงี้ยอะไรใช่ไหมครับ
มี อ่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนป้าก็มีแฟนฝรั่งแต่นานแล้ว
อ่าฮะ
แล้วทีนี้เขาแต่เขาก็เลิกกันแต่หมายถึงว่า
ครับ
อ่า
ก็คือเราก็เลยเราก็เลยได้ได้เหมือนกับ
ได้จากป้ามา
เขาเขาทำกิน
ได้จากป้ามาแล้วก็เอามาดัด
เราก็ไปกินให้กับเขาดัดแปลงแล้วรสชาติมันก็ยังคง
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ คล้ายๆเดิม
ออกแนวฝรั่ง
ใช่
แต่ว่าปรับให้เข้ากับทั้งคนไทยกับคนฝรั่งได้หมด
กับคนไทยด้วย ได้หมด
ใช่ไหมครับ
ขนาดลูกค้าเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแกเป็นคนตุรกีก็ชอบกินแกยังว่าอร่อยเลย
ใช่ใช่
แกบอกว่าอืมอร่อย
บอกแล้วว่า
เนี่ยร้านแกตรงเนี้ย
ถ้ามาพัทยาเนี่ยแล้วคุณไม่ได้มากินเคบับร้านร้านนี้ นะครับอ่าชื่อร้านอะไรผมไม่เห็นละไม่เห็นนั่นเลยนะ
แมคโดนัลแลมเคบับจอมเทียน
เออแม็ก แม็ก DONER LAMB เคบับจอมเทียนนะครับ ก็แสดงว่าคุณอาจจะพลาดอย่างหนึ่งคือไม่ได้มามาไม่ถึงพัทยา
มีเจ้าเดียวในจอมเทียนนะแถวเนี้ย
เนาะ ใช่ใช่
เราไม่อยากไอ้นี่เราอยากให้ลูกค้าพูดเองมากกว่าว่า ฉันน่ะชอบกระบะนะฉันกินร้านนู้นร้านนี้ร้านเธอ number one in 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 พัทยา
อ่าฮะ
in Thailand เพราะว่าเขาบอกว่า ฉันชอบกระบะแต่ฉันไปกินที่ไหนฉันไปกินทุกที่ฉันว่าร้านเธออร่อยมากอร่อยมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยคือลูกค้าพูดเองเราบางทีเราก็อยากแบบ
ครับ
ถ่ายคลิปคำพูดที่เขาพูดไว้อะไร
อ่าฮะ
พอเราได้ยินความรู้สึกเนาะคนขายอ่ะ
อ่าฮะ
มันก็จะแบบ ยังไงอ่ะมีความสุข
อ่าฮะ
ดีใจ
เออ
ดีใจจริง
May I introduce you Mister How how about uh how do you feel about this the food of this shop? Very good.
Number one.
Number one. How about uh the quality and price? Cheap or not? Uh it's okay นะอ่าฮะ Thank you. เห็นไหมได้ละคำชมหนึ่ง หนึ่งอัน
ๆถ้ามาช่วงอ่ะเราเปิดร้านอ่ะลูกค้าจะเยอะกว่านี้
อ่าฮะ
เพราะถ้ามาช่วงหน้าไฮไม่มีเวลาได้คุยกันหรอก
ใช่เข้าใจเข้าใจเพราะว่าผมผมเห็น คือเวลา search Google ปุ๊บเห็นร้านนี้ขายดีมาก
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คืออ่าถ้าเป็นคนต่างประเทศแนะนำเลยว่ายังไงคุณก็ต้องมากินที่ร้านนี้ให้ให้ได้หนึ่งครั้ง
มีฝรั่งเขาลง YouTube เหมือนกัน แล้วก็เพื่อนเขาก็มาเนี่ยฉันเห็นใน YouTube
อ่า
นะคนฟินแลนด์ฝรั่งฟินแลนด์
อันนี้อันนี้ลง YouTube คนไทยนะ ก็อาจเดี๋ยวต่อไปอาจจะมีคนไทยมากินหน่อย
คนไทยบางทีเขาเขามาเที่ยวพัทเขามาเที่ยวพัทยาจากเชียงใหม่เนี้ย เขาบอกว่าเขามาเขาก็ต้องมาแวะกิน
Where you from? India.